สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของเจ้าชายกบกันดีกว่านะครับ เวลาพูดถึงเจ้าชายกบเนี่ยให้พูดถึงรุ่นที่แบบ iconic ที่สุดของ Porsche เลยอะเราคงจะนึกถึง 911 ถูกไหมนะครับ แต่ในช่วงหลังมาเนี่ยดูเหมือนว่า Porsche เองจะมาตีตลาด SUV เยอะมากๆ ตามท้องถนนบ้านเราเนี่ยก็เห็นกันเต็มไปหมดเลย กับ Cayenne แล้วก็ Macan ถูกไหมนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีรุ่นที่เล็กลงมาหน่อยถูกไหมนั่นก็คือรุ่นเล็กของ Porsche อย่างตัวของ Cayman แล้วก็ Boxster เดี๋ยวนี้ก็เห็นกันตามท้องถนนทั่วไปเลยนะครับผม Cayenne เนี่ยเห็นเยอะมากๆ แต่ทีนี้เองเนี่ย911มันดูจะเป็นรถที่เอาไว้ซิ่งถูกไหมไม่ได้เอาไปลุยป่าไม่ได้เอาไปฝ่าดงได้ ถ้าคนที่อยากได้ Porsche เอาไว้ไปบุกป่าฝ่าดงเนี่ยนะครับเขาก็คงเลือก Cayenne ละก็ราคาก็ไม่ได้แบบแพงเท่า 911 แล้วก็เป็นรถ SUV อเนกประสงค์นะครับ แต่ทีนี้เองเนี่ยผมคิดว่า Porsche เองเขาก็เฮ้ยอยากได้ความ limited แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่ชอบไปลุยๆเนี่ยนะครับ แต่แบบว่า Cayenne มันไม่ได้อะมันต้องเอารถรุ่นเอกลักษณ์ของ Porsche ไปสิ นั่นก็คือ Porsche 911 ถูกไหมนะครับ ล่าสุดนี้เองเนี่ยที่งาน LA Auto Show 2022 เนี่ยนะครับผม 2022 เนี่ยได้มีการเปิดตัว Porsche รุ่นพิเศษมานะครับผมที่ทำตามรุ่นเก่า นั่นก็คือ Porsche 911 Dakar นั่นเองครับทำมาจากการแข่งขันที่เคยเกิดขึ้นนะครับผมโดยตอนนั้นเองเนี่ยก็เป็นรถ 911 ที่ขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็ไปชนะการแข่งขันปารีสดาการ์แรลลี่ 1984 มารถรุ่นนี้เองเนี่ยพูดกันง่ายๆนะครับผมก็คือ 911 แบบยกสูงนะครับเป็น 911 สายลุยนะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยคิดว่าเป็น 911 ที่เหมาะกับการขับถนนในกรุงเทพมากๆเลย จะไปลุยบ่อลูกระนาดลงหลุมอะไรเนี่ยสบายนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าซื้อมาขับในกรุงเทพก็ไม่ใช่ choice ที่แย่เลยนะครับเจ้ารถรุ่นนี้เองเนี่ยจะเป็น limited ผลิตอยู่ที่ 2,500 คันนะครับผมราคาก่อนภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านนั่นเอง ถ้ามารวมภาษีไปด้วยเนี่ยก็อาจจะอยู่ 10 ปลายๆนะครับผมเจ้ารถคันนี้เองเนี่ยนะครับก็จะใช้เครื่องเดียวกับ 911 Carrera 4 GTS นะครับมากับเครื่องยนต์ 6 สูบ 3 ลิตร twin turbo ใช้เกียร์ PDK 8 speed นะครับผมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังสูงสุด 480 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 570 นิวตันเมตร0ถึง100เนี่ยนะครับแม้ว่าจะยกสูงนะแต่ก็โคตรซิ่งอยู่ดีนะครับผมใช้เวลาแค่ 3.4 วินาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 240 กิโลเมตรนะครับตัวของโครงเองเนี่ยฝากระโปรงอะไรแบบนี้ก็จะมีความพิเศษด้วยนะ เพราะว่าฝากระโปรงนี้เองอ่ะจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จาก 911 GTT มาด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีชุดแต่งพิเศษชุดเอาไว้เก็บของเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมอย่างข้างบนเนี่ยก็จะมีการติดปีกข้างหลังก็มีการติด wing อะไรมาเพิ่มให้นะครับผมแล้วก็ยังมียางพิเศษด้วยนะครับที่ Pirelli เนี่ยทำมาให้รุ่นนี้โดยเฉพาะเลย นั่นก็คือยาง Scorpion All Terrain Plus ที่ทำมาเฉพาะให้กับ 911 Dakar นี้เลยนะครับผมก็จะเป็นขนาดพิเศษเลยนะครับแล้วก็มีลวดลายดอกยางเนี่ยที่ลึกเป็นพิเศษนะเหมาะแก่การเอาไปลุยเลยนะครับผมก็บอกกันเลยว่าเอาจริงคือผมเห็นแล้วอะแม่งเหมาะกับการขับในกรุงเทพมากหรือว่าแบบคนที่ชอบไปเขาใหญ่ไปพัทยาอย่างเงี้ยชิลๆไปเที่ยวไม่ได้ไกลนะจริงๆไปไกลก็สบายแหละแต่แบบว่าโอเคมันอาจจะใส่ของไม่ได้เยอะขนาดนั้นถูกไหมแล้วก็ใส่ผู้โดยสารไม่ได้น้อยอะผมก็เลยคิดว่าเหมาะกับการเดินทางไปจังหวัดใกล้ๆซะมากกว่านะครับเอาไว้แบบขับไปจังหวัดแบบเขาใหญ่เนาะพัทยาหัวหินอะไรเงี้ยชิลๆนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าในเมืองไทยเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็น 911 แบบยกสูงแบบนี้ไหมนะครับ 911 Dakar นั่นเองหากท่านผู้ชมนะครับผมชอบไม่ชอบรถคันนี้ยังไงเนี่ยหรือว่ามีรถรุ่นไหนเนี่ยอยากให้เราไปทำนะครับผมอยากให้เรามาเล่าข้อมูลกันอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ